เอาสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ผมอีกตามเคยนะครับ SR Media นะครับ วันนี้หลายคนบอกว่าจะให้มาตามสูตรอาจารย์ม้วนนะครับ ซึ่งอาจารย์ม้วนก็ได้มีการบอกใบตัวเลขแล้วนะครับ ว่างวดนี้นะครับ ตรงกับวันเกิดของอาจารย์ม้วนด้วยนะครับ อาจารย์ม้วนบอกว่าจะให้ 3 ตัวนะครับ ให้ท่านผู้ชม 3 ตัวตรงๆนะครับ ผมย้ำอยู่ตลอดย้ำอยู่เสมอนะครับว่า ตัวเลขทุกตัวนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ทราบว่าส่วนอาจารย์ม้วนส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะมาถึงนี้มันออกตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปตามติดชีวิตอาจารย์ม้วนกับตัวเลขนะครับ สูตรเด็ดอาจารย์ม้วนนะครับ ว่างวดนี้นะครับ อาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ จะได้เลขตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องแป้งเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันครับ นะครับ ตอนนี้เรา มาแล้วนะครับ เรามาเจออาจารย์ม้วนนะครับปึ๊บ เข้าไปใน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้นั่นไงนะครับ เห็นแวบๆแล้วนะครับ เราเห็นแวบๆแล้ว น้องแป้งน้องแป้งปึ๊บ นู่นไง โอ้โห นี่ไง เราเจอน้องแป้งแล้วโอ้ย แล้วผมติดท้องไหมเนี่ยติดท้องไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติดนะครับไม่ติดไม่ติด โอ้ วันหนึ่งนะครับพูดถึงว่าวันหนึ่งก็ น้องแป้งเขาก็กินอาหารเยอะเหมือนกันนะครับแต่ละวันนี่ นี่นะครับ ปึ๊บไหนเราเจออาจารย์ม้วนแล้ว เจออาจารย์ม้วนแล้วนะครับเจออาจารย์ม้วนแล้ว นั่นไงอาจารย์ม้วน กำลังเอาอาหารมาให้น้องแป้งพอดีเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์ม้วนกัน โอ้
อาจารย์ม้วนนี่แหละ
โอ้ลูกศิษย์คนใหม่ใช่ไหมนั่น
ต้นไม้
ยะ ไอ้ยะ สุดหล่องวดซื้อตะขอช้างมาอย่างดีได้นี่ โอ้
เพราะว่าเอากล้วยมาเป็นหวี
เอากล้วยมาเป็นหวีโอ้สวัสดีครับอาจารย์ม้วนสวัสดีครับโอ้ยวันนี้
เอา กล้วยมาหน่วยเดียว
โอ้โหแอบเห็นอาจารย์ม้วนนี่
หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ ไม่ซื้อลอตเตอรี่นะนี่
ไหน
นี่หาตัวนี้ 9994
โอ้โห
ใจอยากได้893ไม่มีมันซับกันเห็นไหมนี่ เห็นป่ะ นี่มันจะอยู่หนากันเลยเอ้าอันนี้ตัว30 ล้านเด้อครับเด้อชุดใหญ่
30 ล้านชุดใหญ่ โอ้94นี่ผมได้แล้วเด้94ผมก็ได้แล้ว
นี่อะไรแล้ว994 3ตัวครับ
994
994
สาธุถูกอาจารย์หมดเลยนะงวดนี้
นี่94แต่ว่าใจตรงๆมันอยากได้893ไม่มีมันหามาทันช่ออยู่นี่เลยอ่ะมาหามาซับตัวก็เลยเอาไว้ อันนี้ก็มันอยู่ข้างหน้านี่338มันเลยเออเอามันซับตัวตัวนี้ตัวเดียวกันตัวนี้มากๆเลยนี่เห็นไหม เนี่ยตัวมันจะ30 ล้าน24 ล้าน700 700เนาะ ยังขาดอีก6466ไม่มี
466
เลขสามชุด
โอ้นี่นะครับ94
994
994
446 893นี่งวดนี้ได้สามชุด
994 893 446บ่
446
อ๋อ446วันนี้แวะมาหาอาจารย์ม้วนนะครับแวะมาหาอาจารย์ม้วน โอ้นี่วันนี้อาจารย์ม้วนจะให้อาหารช้างนะครับ ให้อาหารช้าง โอ้เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อาจารย์ม้วนก็งามเด้อนี่เด้อนี่ นี่ อาจารย์ม้วนอายุ48 ปีเด้อพี่น้องเอ้ย
8 49 49
48ย่าง49นะครับงวดนี้โอ้ยนี่น้องแป้งน้องแป้ง ตอนนี้อาจารย์ม้วนจัดไปแล้วนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล
<laughs> พลาดดอกครับไม่พลาดดักสามตัวตรงกว่านี้
3 ตัวตรงๆนะอาจารย์ม้วนบอกว่า3 ตัว ซื้อแล้วนะครับอาจารย์ม้วนซื้อจริงนะครับไม่ใช่ไม่ซื้อนะครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ทันได้ ไอ้นั่นนะ คำนี้แหละ
เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวอาจารย์ม้วนเสี่ยงตัวไหนเราก็ค่อยว่ากัน
จะจัดให้เด็ดแต่มันอยู่ในชุดนี้แหละ
อยู่ในชุดนี้แหละ
ครับที่จะปลุกนี่นะ
อาจารย์ม้วนบอกว่าเดี๋ยวจะปลุกเสกนะครับปลุกเสกเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบลอตเตอรี่ที่อาจารย์ม้วนซื้อนะครับ
ใจเย็น
ถ้าใครชอบที่อาจารย์ม้วนซื้อก็นำไปซื้อได้นะครับแต่ว่าอาจารย์ม้วนบอกว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ
แนวทางแนวทาง
อาจารย์ม้วนนี่ไม่ได้ทราบนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้จะออกตัวไหนนะครับ เป็นแค่แนวทาง
4 4 4 4 9เอ้ย4 4 6
446
ครับ4 4 6 9 9 4
994
8 9 3
446 893
9 9 9 4
994
4 4 6
446
8 9 3
893
ครับเลขไอ้เหลืออีกสองหางมันออกมาแล้วไม่ต้องไปเอาดอกตัดออกไปแล้ว
อ๋อนี่อาจารย์ม้วนเน้นให้แล้วนะครับนี่เน้นให้แล้วนะครับ
เพราะว่าเน้นเลยเน้นให้
เดี๋ยวรอปลุกเสกรอปลุกเสก
เนี่ย จะพุกสายเวท สามชุดนี่เนี่ย
ครับ
คิดว่ามา100%นะครับ
100%
เพราะบางทีมันก็มาสองตัวตรงๆแล้ว
เนาะเมื่อกี้ก็มาเลยเมื่อกี้
วันนี้มันต้องเข้าสามตัวเลย
ผมว่างวดนี้มัน3 ตัวนี่มัน
สามตัวเพราะว่าอันนี้มันสูตรใหม่เด้อไม่ใช่สูตรเก่าเด้
ครับอาจารย์ม้วนบอกสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่
สูตรเก่าผมเผาทิ้งแล้ว
อาจารย์ม้วนบอกว่า สูตรเก่า นะครับนี่น้องแป้งนะครับน้องแป้ง นะครับสำหรับตัวเลขนะครับสำหรับตัวเลขอาจารย์ม้วนก็ได้มีการให้ไปแล้วนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น94ไม่ว่าจะเป็น94 46นะครับ
ก้มลงก้ม ก้มลง ก้มลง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 ก้มเลย
นี่นะครับ หมอช้างนะครับอาชีพคนเลี้ยงช้างนะครับ วันหนึ่งก็โอ้ดูนะครับท่านผู้ชม อาหารนะครับวันหนึ่งก็ต้องหาอาหารหานี่มาให้นะครับ เยอะแยะนะครับ หิวแล้วหิวแล้ว น้องแป้งนะครับน้องแป้ง พังนะครับพังน้องแป้งนะครับถ้าเป็นตัวเพศผู้นี่เขาจะเรียกพลายนะครับอันนี้น้องแป้ง
4 จุด 4 จุดตัวนี้403น้ำ5 จุดก็คือ303ออกมาแล้ว ปิดบังทุกอย่างถูกเบอร์ถูกบอยหมดเลย
บอกหมดแล้วนะครับ
คลิปไหนก็เหมือนเดิมเหมือนกันคือกัน
เหมือนเดิม
ให้คือกันเลยนะ มันจะต้องบุ๊กเราอย่างที่รู้ว่า
ถึงจะรู้เนาะอาจารย์บอกว่าอาจารย์ม้วนบอกว่าต้องทำพิธีก่อนนะถึงจะ
ที่เน้นให้อย่างนี้นะเน้นให้
เน้นให้นะครับ
คืองวดก่อนอ่ะ938ใช่ไหม
938 งวดก่อนหลายคนบอกว่าคลิปอาจารย์ม้วน
เน้นให้
ไม่ได้ดูนะครับแต่คนดูเขาก็ดูเยอะนะครับแต่บางคนไปหลงกระแสเลขดังเนาะ
ธรรมดา
<laughs> หลงกระแสเลขดังนะครับก็เลยลืมนะครับ ลืมอาจารย์ม้วนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้อาจารย์ม้วนบอกว่ามันน่าจะเข้าเพราะว่ามันเข้างวดที่แล้วมันก็เข้า38นะครับว่างวดนี้มันจะเข้าน่าจะเข้า3ตัวนะผมคิดว่านะ
สามตัว ว่าจริงมันก็มา2แล้วเนาะ38แล้วเต็มเลย
วันเกิดอาจารย์ม้วนนะครับ เดือนนี้นะครับอาจารย์ม้วนอายุ48ปีนะครับย่าง49นะครับเลขวันเกิดอาจารย์ม้วนนี่ก็23เนาะ23
13ก็ลอตเตอรี่ก็มีได้หรอ
ลอตเตอรี่ก็มี
ลอตเตอรี่ก็มี ก็ข้างหน้ามันได้มันซับตัวไอ้938น่ะ
ครับ
ก็ข้างหลังก็8832
แต่งวดนี้อาจารย์ม้วนนี่ชอบ94เนาะ946 46แล้วก็
446นี่ผมไม่ค่อยปานใดหรอกครับ ไม่ค่อยเท่าไรนะ 46ใจที่ชอบ
446
ใจที่ว่าคือว่าแค่คิดชอบ893กับ994นี่มากกว่า
893กับ994 นะครับ
เออคิดชอบนะ แต่มันยังบ่ทันรู้คือว่าทันได้บุกดู
รอปลุกเสกนะครับ
เออ
อ๋อนี่นะครับสำหรับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนนะครับใครอยากช่วยอาหารช้างนะครับก็โทรมาหาอาจารย์ม้วนได้เลยนะครับ 095 678 3019 นะครับติดต่อหาอาจารย์ม้วนโดยตรงเลยนะครับถ้าใครชอบนะครับหรือสนใจนะครับอยากถามตัวเลขอาจารย์ม้วนนะครับหรือบอกว่าอยากได้สายตรงนะครับสายตรงกับอาจารย์ม้วนอาจารย์ม้วนไม่เคยหวงเนาะ ไม่ปิดบังนะครับอาจารย์ม้วนนี่เขาบอกว่าไม่ปิดบังนะครับแต่ว่าอาจารย์ม้วนก็บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสำหรับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนนะครับมีการลงให้พร้อมนะครับ
ไม่ว่าไม่เคยผิดบังอะไรสักอย่างหรอก
นะครับหรือใครอยากช่วยอาหารนะครับอยากช่วยอาหารน้องแป้งนะครับก็โทรหาอาจารย์ม้วนได้นะครับอยากช่วย
อาจารย์ครับที่กัน
อ้าว
สวยก็สวย สวยก็ได้
สวยๆนะครับ อาจารย์ม้วนบอกไม่มีปิดบังนะครับไม่ปิดบัง
ปิดบังผมไม่ปิดบังครับ
นี่หญ้าเนี่ยก็ต้องไปซื้อเข้ามานะครับต้องซื้อเข้ามานะครับใครอยากจะช่วยนะครับอยากจะช่วยอาหารนะครับเพราะวันหนึ่งน้องแป้งเขาก็ทำบุญกับช้างนี่เขาบอกว่าได้บุญใหญ่เหมือนกันนะครับทำบุญกับสัตว์ใหญ่ครับว่า ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะครับ โอ้ยกินเป็นตะแสบเนาะ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอาจารย์ม้วนนะครับใครอยากช่วยอาหาร น้องแป้งนะครับตามนี้แล้วนะครับโทรมาหาอาจารย์ม้วนนะครับ095 678 3019นะครับอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับเบอร์โทรลงให้แล้วนะครับใครอยากช่วยนะครับอยากช่วยค่าอาหารน้องแป้งนะครับก็โทรหาอาจารย์ม้วนได้เลยนะครับหลายคนก็โทรมาหาอาจารย์ม้วนนะครับหรืออยากได้เลขมงคลเลขนำโชคก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ม้วนบอกว่ารอทำพิธีปลุกนะครับทำพิธีปลุก
ผมเคยคำนี้แหละ
เสกนะครับรอวันพระเนาะอาจารย์ม้วนบอกว่าวันพระปลุกเสกขลัง ครับ เดี๋ยวได้ตัวไหนนะครับเราจะเน้นๆให้อีกรอบนะครับตอนนี้ตัวเลขอาจารย์ม้วนก็มีการไปซื้อมาแล้วนะครับก็ตามที่ดูให้ดูเลยนะครับ ใครชอบนะครับ
คิดว่าเขาไม่กินเลยครับคือว่า ใจผมนะ พอมันสูสีมากเจอไหม
สูสีสูสี
ไม่เขาจักหลายครั้งก็ให้เขาจักสองสามที่ก็ยังดีสามตัวตรงๆอ่ะ
ขอ3ตัวตรงๆเลยเนาะเอาคืนเนาะ
เออนี่นะ
งวดนี้ผมก็จะจัดเหมือนกันแหละของอาจารย์ม้วนนี่แต่ว่าจัดไม่ต้องว่าจัดแล้วผมจัดมาเรียบร้อยแล้วแหละไอ้94นี่
พยายามหาให้มันได้สามตัว994
994นะ
เนี่ยไอ้94หลาย
ครับ
แต่ผมไม่เอาผมเอา994
994
เห็นไหม เพราะว่าเลขเนี่ยไม่ได้ไปล่างเนาะ เลข3ตัวมีแต่บน
มีแต่บนอย่างเดียวนะครับ อยู่บน
พยายามหาเลข3ตัว
3ตัวอาจารย์ม้วนบอกอยู่บนนะครับรางวัลที่1เลยนะนี่
ผมซื้อลอตเตอรี่994มารู้สึกว่าคือสบายใจแบบไหนวะ
อ๋อซื้อลอตเตอรี่มา994รู้สึกสบายใจ
สบายใจแบบว่า คือผมไอ้ดูหลายคนบ่ไอ้ดูเขาถูกรางวัลถึงหลายคนบ่วะ แล้วขึ้นไปดูสิไม่ได้ขึ้นได้เนาะ
<laughs> เอาใครจะไปรู้เนาะเผื่อมันถึงโชคเรากับใครจะไปหูเนาะ
เนี่ย
ใครจะไปรู้เนาะเกิดถูกรางวัลที่1ขึ้นมานี่ใครจะทำยังไงนี่ทำยังไงนี่
ผัดไปหาแล้วไม่แผงมันมองแล้วมองอีกไม่เห็นนะ มองไปมาหา994นี่เนี่ยยังไงนี่จับเอาเลย
ครับ
994
อ่ะก็ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเอานี่เบอร์โทรลงให้เบอร์โทรอีกครั้งนะครับนี่
ครับผมนั่นแหละ
เอาใครอยากช่วยอาหารน้องแป้งนะครับ 90956783019นะครับอาจารย์ม้วนนะครับก็แคปเอาเบอร์โทรอาจารย์ม้วนได้นะครับก็ติดต่อหาอาจารย์ม้วนโดยตรงเลยนะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิม
ครับอาจารย์ม้วนก็เหมือนเดิมนะครับถูกผิดถูกก็ว่าไปถูกถูกก็ว่าผิดนะก็ว่ากันไปนะครับอาจารย์ม้วน
ครับผม นี่แหละ
ยอมรับนะครับยอมรับอยู่แล้วอาจารย์ของเรานะครับก็ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ม้วนบอกว่าถ้ามันเข้าแล้วมันจะชอบเข้าต่อเนื่องนะครับ3ตัว
คิดว่าเด้อนี่ผมว่านี่
3ตัว ฉลองวันเกิดอาจารย์ม้วนพอดีได้นี่
คนเรามันก็มีความหวังทั้ง3ตัวครับเนาะ
มีความหวัง3ตัว
เราซื้อไปก็ต้องตัดหาง2ตัวนำ
ต้องตัด2ตัวด้วยนะครับ
เพราะว่ามันก็คือว่าคือเห็นหนึ่งเลยป่านมาเนี่ย
ครับ อย่าลืมตัดนะครับอย่าลืมตัดนะครับ
ตัด2ตัวด้วย
เดี๋ยวรออาจารย์ม้วนทำพิธีนะครับเราจะลงให้อีกรอบหนึ่งนี้ก็วันนี้ก็อาจารย์ม้วนซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ม้วนจะทำพิธีนะครับน้องแป้งก็ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะครับว้ายเป็นตาแสบคักเนาะ โอ้โห ยำจังไดเป็นตาแสบแท้
บอกพี่ได้ละแซ่บบ่ นั่งแซ่บบ่ละ
แซ่บบ่
แซ่บบ่โอ้แซ่บจ้าเข้ามา
<laughs> แสบจ้ะก็อร่อยนะครับอร่อย
มากเลย
น้องแป้บอกว่าอร่อยนะครับ
อร่อยนะ
แซ่บมันหวาน
โอเคนะครับคลิปนี้เราก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับอาจารย์ม้วนคนเลี้ยงช้างนะครับ ชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับเป็นสูตรนะครับเป็นสูตรของอาจารย์ม้วนนะครับ